สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เจจะชวนเพื่อนๆไปดูการเพาะต้นกระท่อมกันค่ะ เริ่มแรกเลยก็คือการเตรียมดินสำหรับเพาะนะคะ แม่ไม่มีถาดเพาะเนาะเลยใช้เป็นตะกร้าค่ะ ตะกร้าตาค่อนข้างใหญ่ แม่เลยใช้ถุงพลาสติกรองเนาะ แล้วก็เจาะรูตรงบริเวณก้นตะกร้าเพื่อให้เขาระบายน้ำค่ะ ถ้าใครมีพิษมอสพิษมอสเพาะยิ่งดีนะคะ แต่ว่าแม่ไม่มีก็เลยใช้เป็นดินถุงธรรมดานี่แหละค่ะ แล้วก็นำเขามาร่อนให้ละเอียดเลย
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through.
พันธุ์ที่จะปลูกในวันนี้นะคะคือพันธุ์ก้านแดง อันนี้แม่สั่งซื้อจาก Shopee ค่ะ อยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท รวมค่าส่ง หน้าตาเมล็ดเขาก็จะประมาณนี้ เป็นเกสรเล็กๆค่ะ
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before.
ปิดด้วยพลาสติกแล้ววางในที่ร่มค่ะ แล้วอีกเจ็ดวันจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง หากพี่ๆเพื่อนๆคนไหนมีเทคนิคดีๆ มาคอมเมนต์แนะนำกันได้เลยนะคะ บ๊ายบาย